ผักขาคืองามแท้ปะปะ
งามงามแม้ว่าเด็ดมื้อนี้ขึ้นมื้ออื่นยังวะ
อืม
ไงพะนะ คนอยู่บ้านเนาะเนาะ อุ๊ เฮ้ย
บังตกนะ
ตัดมันไปนำ ตัดมันออกนำ เดี๋ยวขึ้นอุบลกลับมาก็สิได้ตัดอีกเด้
ผักติ๋วยอดผักติ๋วงามงามค่ะพี่น้อง ใส่แกงเห็ดเป็นตาแซ่บเนาะค่ะ <laughs>
เอาซ้ำเดี๋ยวที่เหลือให้ยายแล้วมาเด็ดเอาไปใส่แกงหน่อยไป ไปแล้วนะ กินกับซั่วข้าวปุ้น
ผักอีตูยังหอมเลย
หอมแล้วเนาะ กินกับไอ้ ซั่วข้าวปุ้นกัน
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดข้าวปุ้นซาวเนาะค่ะน้ำซาวอ่ะจัดไปค่ะ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าใส่น้ำปลาร้าของตำมีด้วยค่ะพี่น้องค่ะไหนขอดู น้ำปลาร้าตำมีด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ต้มสุกเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเราเอามาอัน ต้ม เขาเรียกว่าเฮ็ดหยังอ่ะต้มน้ำซาวเนาะค่ะเนาะ เฮ้ยบกพริกค่ะจัดไปค่ะที่รัก อันนี้อะไรคะ
ชูรสผงนัว
ชูผงนัวค่ะ น้ำตาลค่ะ อันนี้เบียร์เฮ็ดหลายด้วยค่ะพี่น้องค่ะน้ำเปล่าค่ะ เพราะว่า เฮ็ดกินน่ะเฮ็ดหลายก็ ปริมาณเครื่องปรุงก็อาจจะหลายแน่ค่ะพี่น้องค่ะ
จุดไฟได้ป่ะนี่
ค่ะ ตั้งเตาค่ะทีนี้ให้มันเดือดๆนะคะ นี่ เฮ็ดกะสิปรุงประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ว้าวหอมแล้วค่ะพี่น้องค่ะ หอมแล้วค่ะเดือดแล้วค่ะพี่น้อง
ปิดได้บ่
ก็ปิดไฟค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะเว้ยไปค่ะไปเศร้าใส่ข้าวปุ้นกันค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยสี ใส่ผักบุ้งจักหน่อยจ้า เส้นจ้า เป็นตำหมี่คือเก่าแล้วค่ะพี่น้องคะ
ครับ กุ้งครับวันนี้
ปรุงลงจ้า
กินที่เต็มที่เลยนะ
อันหัวบอออกด้วยค่ะเพราะมากินหัว
สิกินครับหัว ตอนนี้ครับปิดแก๊สเลยนะ
ค่ะ
โอเคแล้วก็นี่ครับรากหอมชูถั่วกรอบๆโรยลงไปเลย สีสันมาเต็มเครื่องมาเต็ม
เอาขึ้นมาหน่อยเอาขึ้นมาดูหน่อย ตักขึ้นมา เป็นตาแซ่บค่ะพี่น้องหอมปลาแดกค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูส้นครับมาพอกันคือเก่ากับผมกับน้องเบียร์ครับมื้อนี้ผมกับน้องเบียร์มื้อนี้ได้แนวมา
สวัสดี
สู่พี่สู่น้องในแนวแซ่บๆเด้ เป็นตำซั่วกุ้งสุกเฮ้ยบ่แม่น <laughs> บ่แม่นพี่น้องครับอันนี้เป็นข้าวปุ้นซาวกุ้งสุกเด้อพี่น้องครับ
ค่ะ
เอาความแซ่บมาตอนพี่ตอนน้อง คันพี่น้องพร้อมไปแซ่บๆนำกันครับพี่น้อง อ่ะ
เอาจ้ากินได้เลยจ้า
เอาลองเบิ่ง วันนี้ขออนุญาตใส่ส้อมด้วยครับเด้อ <laughs> หัวกุ้งบ่ถิ่มนะครับเด้อ กินเลย
ฮ้อนๆอยู่เลย อู้
โอ้โห
พี่เกาค่ะเส้นเหนียวหนึบหนับเหนียวพันยันไส้ตำหมี่ <laughs>
ไปอีตูไปน้อง หอม
หอม
ของแซ่บเนาะ
น่ากินนะ หอมค่ะ
ของแซ่บ หอมอ่ะ
เอาอีตู้กับปลูกเองค่ะ
ก็ ของแซ่บอันหนึ่ง แซ่บ ผักขาก็อยู่สวน วายุบอกเก่งๆเดี๋ยวนี้
เป็นฮักกันแม่
เอิ้นแม่เพิ่น เบียร์ <laughs> เบียร์เพิ่นว่า กินนำกันเลยครับครับพี่น้องกินนำกันครับ เบียร์ เอิ้นหาแม่
อืม
เอาล่ะหอมสู้ใส่หอม
อืม
แซ่บ
มากินหัวกุ้ง อืม
หน่มัน ครับ
เอาคือเผ็ดเนาะ
งามเนาะ
คือเผ็ดไฟแท้
เบิ่งสีเนี่ย
อุ้ยออกหูเลย
มีแต่กันยังไง
อืม
แซ่บเนาะ ปลาขายเลยน้ำหอมมัน
เอาให้เอาไปละ เอาไปละ อืม
กินทั้งหัวมันพี่น้อง
เนาะ เสียงอะไรครับถ่ายคลิปอยู่ ใครเคาะเนาะ คนพี่หรือคนน้องเนาะ
คนหนอก
อืม กีกเหรอ เยอะเลย
ไม่หรอ
ผักเยอะ ไม่เอาค่ะ วันนี้ไม่อยากเป็นนางเอก
หอม
นึกว่ามันห่อนๆอยู่เหรอแล้วกินมันก็เลยเผ็ดไวบ่
ห่อน อืม หัวกุ้งพี่น้อง ลองสิว่าบ่ยานมันทิ่มปากบ่ กินแล้วว่างเอาครับ <laughs>
วันหยุดยาวก็สิได้ กลับอุบลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องมาโฮมกัน เอื้อยอ้าย มาจาก กรุงเทพ นครปฐม
อยู่บ้านน้ำอยู่หน้าบ้านแม่มื้อนี้ก็สิมีหมอลำ
เสียดายเนาะ
อยากขายของก็อยากขายของ
อยากไปขายปลาหมึก
รับแล้ว
ไปรับหน่อย
อยากขายก็อยากขายพี่น้อง แต่ว่าเอื้อยก็ขายล่ะเนาะ <laughs> พี่น้องกันครับ
เป็นตะบะตกดอกฝนเลย
บ่ตกดอก
แดดออกแล้ว
ขอเอื้อยเพิ่นขายดีๆเด้อครับขายดิบขายดี <laughs> ให้เบิดซุอย่างผู้ค้าขายกันดีเนาะ คือหอนเฮานำมาขายของก่อนเนาะ
ค่ะ
เต่ารถ
อย่าดีดใส่ตากันก็พอ
ไปดีถึกดอกเห็นบ่กะเดียว
เอ๊ะ
ทำไมชอบแกล้งจังเปิ้นน่ะเว้าไทยอีกเด้อ
ยามแบบว่าไปจีบผู้สาวเนาะ พาเขาไปกิน ข้าวอะนะ อย่าพาไปกินแบบพวก ผักขาบักสะตอหรือเด็ดขาด
เป็นหยัง เป็นหยัง
<laughs> มันสิหอมตัวยามคุยกัน
แสดงว่าปลาบ่หอมเลยบ่
มันอร่อยค่ะ แต่ว่ามันก็สุดยอดของกินคือกันเนาะ
เอกลักษณ์
แต่ว่าเบียร์มัก ทอดใส่ชะอมค่ะพี่น้องค่ะ แบบ
คือจังไดจังพักกันอยากกินหัวกุ้งมันเนี่ย
อย่าง
สมัยแต่ก่อน ก็ลงเบียร์ กินบุฟเฟ่ต์เนาะ หมูกระทะ ตามภาษาเด็กหน่อยวัยรุ่น ด่านบ่คุมหลายๆกินหัวกุ้ง <laughs> กินไม่ได้กระดูดเอา
แต่เบนไม่ค่อยกินกุ้งเท่าไหร่นะป๊า
กินไม่ได้กระดูดเอาผมนี่กินครับ
อัน
ผมนี่กินพี่น้อง
เบียร์นะมากินเบคอนค่ะสมัยก่อนร้านหมูกระทะจะมีเบคอนเนาะสมัยนี้ไม่มีแล้วนะคะ
ยาม
ไม่ค่อยมีเนาะเบคอนอะ
มันแพงบ่
ไม่รู้แต่ว่าแต่ก่อนนะมีเบคอนอร่อยมาก
บ่ได้ ค่อย เรื่องเบคอนปานใด
เบียร์สิกินแต่เบคอนอย่างเดียวเลย กุ้งเกิ่งไม่ค่อยกินหรอก
มื้อนี้ไปหาพี่จิ๋วมา ว่านเนาะ
ค่ะ
หรือสิลงรูปให้พี่น้องมึงอยู่ ผู้หลายคนสิบ่ว่าพี่จิ๋วเป็นไผ
บ่ค่อยได้บ่ค่อยได้ทายเพราะค่าตั้งแต่หัวขวน
ครับ คั
พี่เพิ่นน่ารักแฮงค่ะ
นผู้ใดได้เห็นรู้จักเพิ่นนี่ สิฮักเพิ่นครับทั้งสองคนกับพี่บูโน่
อืม
พี่จิ๋วนี่เหมือนไผครับสาวกาฬสินธุ์พัดถิ่นแดนไกล โอ้ยเพิ่น คนบ้านเดียวกันเพิ่นว่าไปพ้อกันโอ้ยหาแต่แนวให้กิน ตำแซลมอนอิหยังต่างๆครับพี่น้อง
กินจน
โอ้ย จนสิคร้านกลับมา
ท้อง กินจนแน่นไปเบิดนะ
ตำกระแซ่บขนมจีนกระแซ่บบัดนี้พี่จุ๋มเพิ่นก็เอาอิหยังก็ มะม่วงน้ำปลาไม่กินโอ้ยมีแต่แนวแซ่บพี่น้องไปหาเพิ่น
น้องเขาทำเองเนาะอร่อยมากกุ้งแบบ กุ้งอะไรนะกุ้งแบบ น้ำปลาหวานใส่กุ้งแห้งเหรอหรือกุ้งอะไรโอ้โหหอมมากเลย
กุ้งตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับแซ่บเนี่ยแซ่บ คือ ว่าแต่เพิ่นกินใน ลงคลิปนั่น ถ่ายไอ้หยังอ้วน เขาจะถ่ายไอ้
นะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ถ่ายคลิปแกนะเขาเรียกว่า งำแกถ่ายตอนแรกนะ
ไร้สด
ไลฟ์สด เห็นเพิ่นไลฟ์สดน่ะเพิ่นตำเองนะพี่น้องนั่นแซ่บเด้อนั่นฝีมือเพิ่นน่ะ พี่โบโน่ก็เป็นกันเอง ไป บ่ได้ถ่ายหัวเบิดมือ
ข้าตั้งแต่หัวเบิดมืออะค่ะ เพิ่นเว้า เพิ่นเว้าม่วนค่ะเว้า เขาเอิ้นว่าหยังก่อนเว้านัวหัวม่วน เฮาผู้ฟังเฮาละหัวนั่งหัวอยู่คุยกัน
<laughs> ได้สูตร ตำแซลมอนเพิ่นมาเดี๋ยวสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง
อืม
ก็ ขอบคุณเอื้อยเพิ่นเนาะ
แม่นค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ที่เพิ่น ต้อนรับอย่างดี บ่ถิ่มบ่ปะน้องนุ่ง ว่าแล้ว
น่ารัก
ปีหน้าเอาพ้อกันใหม่ <laughs> เพิ่นลงมาเดือนหนึ่งครับพี่น้อง เอาอึ่งไปให้เพิ่นไปต้อนเพิ่น ว่ามันเอื้อยเพิ่นนึงล่ะเพิ่นต้อนรับเนาะเป็นคือเองเว้าไปฮอดนี่ก็เว้า ว่ามัน ญาติพี่น้องกันแท้ๆเนาะเพิ่นน่ะโอ้ย มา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 น้องเบียร์น้องเบียร์ <laughs> เข้ากันคักครับ
เฮาอีสานเนาะ เฮาก็เอาอึ่งไปต้อน เพิ่นมาจากเมืองนอกเนาะเพิ่นก็เอาช็อกโกแลตมาต้อนค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินเองเนาะ เพิ่นแล้วก็เพิ่นก็เอามีดเนาะ
มีสวิตช์เหรอ
แบบ แล้วก็ของ
ของฝาก
ไอ้อเนกประสงค์เนาะ กับพี่โบโน่ก็ขอบคุณหลายๆครับ โอ้ยมีความสุขแฮงไปว่าน่ะม่วนม่วนเนาะเนื้อหัว จังว่าบ่ได้เฮ็ดหยังวัน <laughs> ไป ยามสิกลับยังว่าสิกินหยังอีกบ่ยังวะถาม แกใจดีครับ ในไลฟ์สดยังไงตัวตนแกอย่างนั้นเลยเนาะ
แต่ว่า ตัวจริงสวยสวยกว่าในคลิปเยอะเลย <laughs> ตัวจริงยังไม่แก่เลยนะคะสาว
สวยสวยครับตัวจริงนี่ สวย สวยครับเอื่อยเพิ่นสวย
อาจจะเป็นที่พี่เขาอารมณ์ดีอะไรอย่างนี้ด้วยมั้งเนาะ
พี่โบโน่ก็รอ <laughs> บอกไทยนี่ชัดแจ๋วเลย <laughs> เป็นกันเอง มักหยอกด้วยเรา
อืมเดี๋ยวสิได้กลับอุบลค่ะพี่น้องมื้อนี้ล่ะค่ะถ่ายคลิปแล้วเราก็สิกลับเนาะป้าเนาะ แต่ว่าไปไสมาไสก็ยากเดะลูกเรียนพิเศษแหม
แม่น
พอลูกเรียนพิเศษแล้วแบบว่า คุณครูเขาก็เข้มหน่อยเนาะแบบว่า เขาก็ไม่อยากให้ขาดเรียนอะไรอย่างนี้ ถ้าขาดปุ๊บก็ เดี๋ยวก็ช้ากว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
จะเป็นห่วง
คุณครูเขาเป็นห่วง หลายอย่างค่ะพี่น้องคะโอ้ย ช่วงนี้ก็สิแบบว่า เวลาก็บ่ค่อยได้แบบอันนี้ปานใดเนาะป๊าเนาะ ยุ่งแต่เรื่องลูกค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ลูกเข้าโรงพยาบาลเพิ่งออกมาอะไรอย่างงี้ สายฟ้าก็เรียนพิเศษ มีกิจกรรมโน่นนั่นนี่ค่ะพี่น้องค่ะ
มีหลายครับ พี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ เอาความแซ่บมาฝาก มาสู่พี่สู่น้องส่ำนี้ มาพ้อกันใหม่เทื่อหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ความแซ่บเนาะ
ค่ะ
สำหรับมื้อนี้ลาแล้วครับผม สวัสดีครับ